ปาดพี่น้อง โอ้โห ปลาข้อย่างมานี่สกลนครก็มีขายเด้อพี่น้อง โอ้หอมด้วยดิโอ้มีโรงตากแสงอาทิตย์นะพี่น้อง
พึ่งแห้งตากแห้ง
พอมานี่ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอามา
ฝนตกกับว่ายากตากเลยเบิดตลอด
ตากได้ใส่ตู้อบ
อ๋อเมื่อก่อนเขาเตาถ่านเดี๋ยวนี้ทันสมัยแน่เตาแก๊สอันนี้ปลาดุกบ่อันนี้ปลานิลอันนี้เด้
ครับใส่เตาถ่าน ครับ ครับ นี่กับปลาข้อครับ
มีทุกป่าบ้านยังนี่ว่าสู้พี่น้องเขาได้นี่
บ้านบ้านดอนตันโงะครับตำบลหางโฮง
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับพี่น้องบ้านดอนตะโงะเนาะ
อำเภอเมืองครับ คนนครเฮาครับ ครับครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับเป็นดาภาเราะมือนีพามาเบิ่งการเฮ็ดป่าแห่งขายครับของพี่น้องเมืองสกลนครครับอีกหนึ่งอาชีพของพี่น้องเมืองสกลนครสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อโอ้ยกำลังเฮ็ดหยังนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังอบปลาแห้งปลาย่างครับปลาข้อ
อันนี้คือ
ปลาข้อครับ
ปลาข้อย่างมานี่
ปลาคอย่างปลาข้อแห้ง
ปลาดพี่น้อง โอ้โห อันนี้ปลายังปลาคอ
ปลาข้อครับ
ปลาดพี่น้องเมืองสกลนครก็มีขายเด้อพี่น้อง โอ้หอมด้วยดิ
ครับ
สุกแล้วได้ดิเนาะสุกไปดิ
สุกแล้วครับอันนี้
สุกแล้วได้กินได้ดิ
<laughs>
<laughs> โอ้ยพี่น้องมามาสัมภาษณ์เพิ่นมานี่พ่อเอา
ครับ
เว้าสู่พังเนี่ย ก่อนอื่นขออนุญาตเนี่ยเอาในแนะนำแนะนำตัวให้ฟังในอยจักหน่อยนี่เอาพี่น้องอยากฮู้จักเอา
ผมซื้อล่องครับ
เออพอล่อง
<laughs> พอล่อง
เอาพอล่องไปแห้งบ่
ปลาแห้งครับ
โอ
ปลาแห้ง
้ได้การเอาเว้าสู่ฟังในวิธีเฮ็ดนี่
วิธีเฮ็ด
มีเฮ็ดจังใดในเฮ็ดปลาแห้งเฮานี่
จ้างเพิ่นมาแล่แพร่ให้แล้วครับมาแล้วผมก็มา แช่น้ำเกลือ ตากแห้งแล้วมา
เขาแล่เสร็จทอดเกล็ดเสร็จ
ครับ
แช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือปรุงเครื่อง
ปรุงเครื่องบ่ อ๋อ
ปรุงรสใส่ซอสเฮานี่แหละครับ ขายไม้ละ เก้าบาทสามไม้ห้าสิบเฮานี่แหละครับ
สาวบาทมาหาสิบบาทมาบัดนี้เพิ่งพี่น้องมาก่อนสิไปเบิ่งวิธีการ
ครับ
เฮ็ดมาเบิ่งก่อนไม่ละเศร้าบาทใส่ไม่ละเศร้าบาทบอกสู้พี่น้องฟังได้นี่ โอ้นี่ไม่ละเศร้าบาทนี่ครับพี่น้อง เอออันนี้ให้เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ห้าสิบบาทโอ้ปลาคอเด้นี่เนาะ ปลาคอพี่น้องอันนี้ไม่ละห้าสิบ อันนี้สามไม่ห้าสิบปลา เป็นตะกินนะพี่น้องข่อยสะอ่อนเด้อเอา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 ไปนำไปเบิ่งวิธีเฮ็ดตั้งแต่เริ่มต้นครับพี่น้องนำไอ้ดินดำมาไปลุยนี่เพิ่นกำลังคั่วป่าเนาะโอ้ยป่าหยังครับนี่
ปลานิ่นค่ะ
ป่านิ่นบ่แม่อีหยังเฮ็ดจังไดแน่นี่ บ่สู่ฟังแน่
นะกับป้าท้องเอาขี้มันออกนี่นี่นี่
เออ ปาดท้องเอาขี้ออกอืม
เออแล้วก็หั่นแบบนี้แหละนี่หั่นหั่นแบบนี้แหละนี่
เกล็ดมันดิเอาออกไป
ออกแล้วจ้า
โอ้เอาเกล็ดออกแล้วคั่วเกล็ดหั่นแล้วเนาะอืม
มันหักหอมจะได้คนครัวก็ได้ตั้งแต่ตีสองพวก
คุณน่ะ พี่น้องโอ้จักวะ เฮ็ดตั้งแต่ตอนไหนก็
ตีสอง
โอ้ สะอ่อนแล้วเดี๋ยวพี่น้องเด้อปาดมือละพันหาบ่เพิ่นจ้างนี่ตีสองนี่
โอ้บ่ได้ฮอดพูดเลยค่ะ
นะ บ่ ปาดเอานี่คือ
ได้เงิน
วิธีเฮ็ดแรกนะพี่น้องเอามาคั่ว คั่วเกล็ดออกนะพี่น้องพี่หลายโอ้อันนี้กระทั่งนี่อันนี้ปลายังแม่นี่
ปลาส้มค่ะ
อันนั้นปลาส้มบ่บ่อันนั้นปลานิ่นอันนี้ยังปลาขาว โอปลาตะเพียนเกล็ดปลานี่ก็ขายได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้สะอ่อนกิโลสิบบาทเด้อเพิ่นมารับซื้อกิโลละสิบบาทครับพี่น้องเกล็ดปลาบ่นี่ นะฮะหุ่นนะ โอ้เอามานำไปเบิ่ง คั่วแล้วแล้วนะครับถอดเกล็ดเรียบร้อยถอดใส่เรียบร้อยแล้วมาเบิ่งเพิ่นเอามาตากต่อเอาหลังจากเพิ่นอันถอดเกล็ดถอดใส่ออกแล้วพ่อแพ้เรียบร้อยแล้วเฮ็ดเอียงซ้อบัดนี้
เขาเอามาเอือบใส่เกลือใส่ซอสใส่ชูรสแล้วก็เอามาตากแห้ง
โอ้
เอาเอา
เอือบใส่เกลือใส่หยังแน่ก็วิธีเอือบ
ใส่เกลือพอประมาณนี่แหละครับ
เออใส่ผงชูรส
ใส่ผงชูรสใส่ซอสซีอิ๊วดำเฮานี่ครับซีอิ๊วกาไก่เฮานี่ครับ
ใส่อย่างงี้ อ๋อ พอเสร็จแล้ว
พอเสร็จแล้วมามัด
โอ้มีโรงตากแสงอาทิตย์นะพี่น้อง
พึ่งแห้งตากแห้ง
<laughs> ออกมานี่ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
เอามาตากแห้งแบบนี้แหละนี่ครับ
นะฮะ โอ้เบิ่งครับพี่น้อง ปาดอันนี้คือปลายังนี่
มาตากกระโดนไว้ครับ ปลาตะเพียนครับ
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนโอ้ นี่ครับพี่น้องแห้งแล้วโอ้ฮ้อนๆนะครับพี่น้องนี่นี่เด้อ นะฮะ โอ้นี่โรงตากแสงอาทิตย์เนาะ
ครับ
ฝนตกกับว่ายากตากเลยเบิดตลอด
ก็ตากได้หมดครับ
พอตากแห้งแล้วแล้วเฮ็ดจังไดเกาะ พอตากแล้ว
เอามาเข้ามาลง ตู้อบนี่นะครับ
เขาเอิ้นตู้อบหรือตู้ย่างบ่นี่
ตู้อบตู้ย่างครับ
โอ้พอตากแดดเสร็จตากแดดใช้เวลาจักชั่วโมง
แต่ก่อนเราใช้ ประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงครับ
สี่ห้าชั่วโมงเด้อพี่น้องแล้วเพิ่นก็เอามา
แต่ก่อนเราใช้ถ่านเดี๋ยวนี้ใช้แก๊สครับใช้ตู้อบ
อ๋อเมื่อก่อนเขาเตาถ่านเดี๋ยวนี้ทันสมัยเนี่ยเตาแก๊ส
ครับใช้เตาถ่าน ครับ ใช้เตาแก๊ส
โอ้นี่คือเอามาย่างเด้อครับพี่น้องเด้อโอ้ยเขาต้องบอกจังสิว่า
ใช้
มันบ่แม่นปลาปัดปลาแห้งตากแดดธรรมดาเด้เนาะเขาเอิ้นปลาย่างเนาะ
ครับ ครับเป็นปลาย่างครับ
ย่างเฉพาะอันปลาคอบ่หรือว่าปลานิ่นปลา
ได้ได้ทุกปลาครับ
ปลาขาวย่างคือกันเบิดเลย
ครับ
ขั้นตอนคือคือกันเบิดเลย
ครับคือกันหมดเลย
โอ้ก่อนสิไปใส่เหล็กปิ้ง
ครับ
โอ้อันนี้บัดนี้เขาย่างสิจักชั่วโมงบัดนี้
กะพอประมาณเอาครับสักสามสิบนาทีแบบนั้นนะครับ
โอ้สามสิบนาที
ครับ
ตะกี้บ่ใส่เตาถ่านเตาฟืน
ใช้ เตาถ่าน ครับ
บ่ควันกรุ๊บเมฆพุ่น
โอ้โหผู้รุ่นพูดแล้วครับ
<laughs> โอ้ ย่างเสร็จจังซี่แล้วอีกสามสิบนาที
ครับ
นะครับก็ไปเสียบไม้มา
แล้วก็ไปเสียบไม้
อ่าอันนี้ปลาดุกบ่
ปิ้ง ครับปลาดุกครับ
ปลาอันนี้เด้
นี่ปลานิ่นครับ
อันนี้ปลานิลอันนี้เด้
นี่กับปลาข้อครับ
ปลาข้ออันนี้ปลา
อ่า ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนโอ้ มีทุกป่า ราคาดิบัดนี้พ่อเว้าสู่ฟังในนี่เอาราคานี่
ราคาก็มีแต่สามไม้ห้าสิบนั่นแหละครับปิ้งละเศร้านั่นแหละ
โอ้อันนี้ปลาดุกนี่
ครับ
ก็สามไม้ห้าสิบ
ครับไม้ละยี่สิบ
ไม้ละยี่สิบอันนี้ดิ
นี่ก็ไม้อันนี้ก็ไม้ละยี่สิบคือกันครับ
โอ้โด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 ปลานี้ก็ไม้ละยี่สิบปลาคอดิ
<laughs> ครับ ปลาข้อก็ไม้ละยี่สิบคือกันครับ
เอา
สามไม้ก็ห้าสิบครับนี่
ปลาสามไม้ห้าสิบอันนี้คือขายปลีก
ครับ
แต่ขายส่งเดี๋ยวบัดนี้
ขายส่งก็ ราคาแบบนี้เลย
โอ้เราขายจังไหนเอาไปขายใส่มีพี่น้องเขามาคับขายหรือไปขายเอง ขายอยู่ใส่
พูด ตลาดกุดบากตลาดพันนาครับผมไป
เรามีแม่ค้ามาครับเอาของเขาไปขายต่อบ่
ที่เฮาเนี่ย ครับแม่ค้าย้อยนะก็มารับเอาผู้ละพันผู้ละสี่ห้าร้อยเนี่ย
อ๋อเขาบ่ได้ไปนั่งขายธรรมดาคือจะมีแม่ค้ามารับ
นะครับ ครับ แม่ค้าตามหมู่บ้านนะก็เจ้ามาก็มามารับเอานะเฮาที่ในตลาดนะ
อ๋อ มาเอารับเอาเลย
ผู้ละพันผู้ละสี่ห้าร้อยเป็นนี้นะ
ป๊าดพี่น้อง เว้าสู่ฟังเลยนี่เอา เดือนเดือนหนึ่งพอเว้าได้บ่บอกได้บ่
บอกก็ได้นั้นอยู่หักแต่กับเพื่อเรือจากเพิ่นพุ่นแหล้วแต่ตามปกติเฮาก็ได้อยู่เรือจากอัน
ได้เจ้าขายถูกปะนี้
ทุนป่า
<laughs> ยังได้ราคา
<laughs>
ได้บ่
เออ
ปีเดือนหนึ่งถึง
เดือน
สองแสนบ่
เดือนนึงนี่
เว้าสู่ฟังแนว
อาจสิถึงเพราะว่าอาทิตย์ถ้าไล่ไปตามอาทิตย์นี้ ทุนป่าของเขานี่ที่ส่งไปให้นะ
ครับ
ที่ตกอาทิตย์ละ ห้าหมื่นหกหมื่น
เฮาซื้อปลาอาทิตย์ละห้าหมื่นหกหมื่นแปลว่าเดือนหนึ่งมันมีสี่อาทิตย์ก็ประมาณสองสามแสน
ซื้อป่า หกหมื่น ถ้า ครับ ครับ
เฮาลงทุนสองสามแสน
อืม
เอาเฮาลงทุนเดือนหนึ่งสองแสนเนี่ยเฮาสิได้ขึ้นเท่าไหร่พอ
ถ้าเราคิดตามที่จำนวน สามหมื่น สามหมื่นต่อ
ลงทุนสามหมื่น
อืมสามหมื่น
ต่อเดือนไอ้ต่ออาทิตย์
ต่อหมื่นอันที่ของ เรือจากเขาที่เราจะเลี่ยออกนะ
ครับ
สามหมื่นเขาสิเหลืออยู่หมื่นนั่นนี่นะ
อ๋อเฮากำไรเฮาหมื่นหนึ่งอ๋อครับครับ
ไหลไปตาม กำไรนะครับไหลไปตามนั้นนะ
ครับครับครับ
ตามตามเงินของทุนเขา
อ่าอ่าอ่า
สามหมื่นต่อหมื่นนั่นนี่
นอกจากปากแห้งเนี่ยเฮามีหยังอีก
มีส้มครับเฮ็ด
ปลาส้ม
ปลาส้ม
อื
นั่นเฮือนหลังทางเข้า
มปลาส้มครับปลาส้มปลาสด
ปลาอืม สดปลาแต่สดก็เป็นปลานิ่นนั่นนี่แหละครับแต่ปลานิ่นสดเอือบ
อื ม เว้าสู่ฟังในป่ามื้อนี้เอามาหลายๆนี่เอามาแต่ไส
ถ้าเป็นปลานิ่นปลานิ่นเขาก็จะเอามาจากกันสะพานปลา
สะพานผากกาฬสินธุ์
บางเลน
บาง
นครปฐม
อุ่นพู
ครับ
นครปฐมพุ่นน่ะ
ครับถ้าเป็นปลาข้อปลาดุกนี่แหละเอามาจากศรีสะเกษนี่ครับ
อืม
ถ้าเป็นปลาข้อปลา
โอ้นั่นแปลว่าบ่แม่นป่าบ้านหนองหานบ้านเฮาเป็นป่า
บ่แม่นครับ
ที่เขาเอามาจากรุ่นบางเลนบาง
อืม ครับ
ที่พ่อว่า
เออบางเลนสะพานปลา
โอ้ ครับ เอานี่ก็คือธุรกิจหนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อของพี่น้องเมืองสกลนครนะครับบ้านดอนตะโงะเนาะผู้ใดเข้ามาถามหารถครับบ้านดอนตะโงะตำบลหางหง
ครับ ทางโฮง
เนาะอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
ครับ
นะครับเนาะ อ่าเป็นถือว่าเฮ็ดจักหมู่จักหลายบนในบ้านเฮา
ในบ้านนี่มีไอ้น้องเทศนำกันมีอยู่สองสามคนครับ
สองสามคนเนาะในเฮ็ดเนาะถามหาตาลองเลยนะครับบ้าน
ครับ ครับตะล่อง
ตาล่อง
ล่องครับ
ตาล่อง
<laughs> ล่อง
ตาล่องนะครับบ้านดอนตะโงะ
ครับ ครับ
นะครับนะปลาแห้งนะครับเจ้าพ่อปลาแห้งเลยว่าได้เลยครับพี่น้องเมืองสกลนครนี่แหละผมก็ข้อเจ้าพ่อนี่ปาดจังสิเนี่ยห้าสิบบาทฟ้าวมาหอบเอาพี่น้องเอ้ยพูดน่ะเออพูดน่ะปาดพี่เบิ้ง ไม่ละเศร้าบาทพี่น้องเอ้ย
เศร้า
สามไม่ห้าสิบ
ครับ
ปาดแล้วพ้นเข้าไปขายเท่านี้
เขาก็จะไปเอาสิบบาทห้าบาทนี่เขาอย่างนั้นก็สามสิบ
ไม่ละห้าสิบบาทพอดีนี่ ถ้าเขาขายนอย่างเนาะ
สามห้าสามสิบเขาก็ได้เขาก็เอาลาย
เศร้าห้าอ๋อ พี่น้องเออพิลึกพิลึก
เอาไปลายเป็นเขาก็ได้
อืมเอาถ้าพี่น้องสนใจติดต่อจังไหนเนี่ยเขาจะมาซื้อเอาไปขายต่อเนี่ยเอา ให้เบอร์โทรแน่เดี๋ยวบ่
ให้ ได้ครับ
โอ้เดี๋ยวเด้อถ้าให้เบอร์โทรนี่พิลึกพิลือได้โทรเขาแสนคนเห็นจังไหน
เบอร์
โอ้ย แหกซอกมาแล้ว
ว้าให้ซอบมาโลดเอาเว้าสู่พี่น้องฟังในเบอร์โทรมา
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดครับพี่น้อง
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหก
แปดศูนย์ห้าสอง
แปดศูนย์ห้าสองครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่ล่อง แม่ใหญ่ตาบ้านดอนตะโงะตำบล หางหงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับขายปลาแห้งและก็ปลาสมครับพี่น้องฝากมาอุดหนุนกันเด้อ โอ้ยมึง พี่น้อง อันนี้ปลาดุกเด้อโอ้พวกเอาขอบคุณหลายๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ไอ้ดำพาเราะพามาเบิ่งอาชีพดีๆของพี่น้องเมืองสกลนครครับเส้นทางอาชีพที่พี่น้อง สนใจ ถ้าพี่น้องเขามาเบิ่งงานเดี๋ยวบอก
ได้
ได้ <laughs> เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ